TANAPORN CLINIC สาขาประเวศ เปิดตัวสาขาใหม่ในโครงการ Jas Green village Prawet ก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 ค่ะ กับงาน Grand Opening ธนพรคลินิก สาขาประเวศ ถือฤกษ์ดีตัดริบบิ้น เปิดตัวสาขาที่ใหญ่ที่สุดแบบครบวงจรในโครงการ Jas Green village Prawet นำทีมโดยผู้บริหารสาวสวยคนเก่ง คุณก้อย ณัชรัตน์ อภิภาวงศา CEO ธนพรคลินิก พร้อมมอบประสบการณ์ความงามที่เหนือระดับด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและทีมแพทย์ พร้อมดูแลคุณอย่างใกล้ชิด ธนพรคลินิกที่ปรึกษาด้านความงาม เสริมความมั่นใจสำหรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ให้คำปรึกษาแนะนำความงามพร้อมนำนวัตกรรมความงามสุด Exclusive มาให้สู่ผู้บริโภค
สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามา ในร่วมงานนะคะ Grand Opening ในวันนี้นะคะ ก็ก้อยดร.ณชรัตน์อภิวาวงศาค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ธนพรคลินิกนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมี partner ด้วยนะคะ อีก2ท่านค่ะ ก็คือคุณน้องบอลนะคะ แล้วก็คุณคิตตี้ค่ะ ซึ่งเรารู้จักกันในงาน การประกวดนะคะ Mrs. Thailand World ปี 2023 ค่ะ แล้วก็ได้มาร่วมธุรกิจกันนะคะ จุดแข็งของธนพรคลินิกนะคะ ก็คือเปิดมายาวนานมาก ระยะเวลา 22 ปีค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นให้กับ ธนพรคลินิกดูแลผิวพรรณให้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดนะคะในบรรดาทุกๆสาขาเลยค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เกือบ 200 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีห้องเลเซอร์ถึง 4 ห้องนะคะ ห้องทรีทเมนต์เนี่ยรองรับได้ถึง7 เตียงเลยนะคะ ก็ สถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง แล้วก็เครื่องมือครบทุกอย่างเลยค่ะ
สำหรับเรื่องในคลินิกเรานะคะ จริงๆมีหลายอย่างมากเลย ก็จะเริ่มจากเรื่องอย่างแรกก่อนเนาะก็จะเป็นเรื่องของสิว ใช่ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเรื่องความหมองที่ช่วยเรื่องความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำก็จะมีพวกเลเซอร์แล้วก็ทรีทเมนต์ที่มาช่วยตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยต่างๆ อะไรพวกนี้ก็จะมีการทำพวกฉีดโบท็อกซ์หรือว่าเป็นพวก biostimulator ต่างๆนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวเรานะคะทำให้ผิวเรากระชับขึ้น รวมไปถึงเครื่องมือต่างๆด้วย เช่นเครื่องมือHIFU Ulthera พวกนี้ค่ะ
จุดเด่นของธนพรคลินิกนะคะ
งานดูผิวนะ
ก็ ในการรักษาใช่ไหมคะ จุดเด่นในการรักษาของเราเนี่ยที่เราดังมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องปัญหาสิวค่ะ เรามาจากปัญหาสิวนะคะ แล้วเราก็ พัฒนามาเรื่อยๆ จนในยุคปัจจุบันก็จะมีเทรนด์ฉีดใช่ไหมคะคุณหมอก็ ฉีดแล้วมันเห็นผลเร็วอะค่ะ
ปรับรูปหน้า
ปรับรูปหน้านะคะ แล้วก็อาจจะฉีดเพื่อเติมคอลลาเจนชั้นใต้ผิวพวกกลุ่ม biostimulator นะคะ เพื่อชะลอความแก่นั่นเองนะคะ เพราะว่าคนสมัยนี้นะคะ ดูไม่ออกว่าอายุเท่าไหร่นะคะ อย่างพี่แบบ จะ 50 แล้วอะค่ะ แต่ว่ามีคนบอกว่าเหมือน 35 อุ๊ยดีใจมาก <laughs> ก็อยากจะแบ่งปันความสวยนะคะ ในประสบการณ์ที่เรามีมา 22 ปีนี้ค่ะ อยากแบ่งปันความสวยให้กับทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะให้ไว้วางใจธนพรคลินิกในการดูแลผิวพรรณให้ค่ะ
Location ที่นี่ก็เป็นที่ห้างแจ๊สในเขตประเวศตรงนี้นะคะ ก็เราได้ดูแล้วว่าเป็นกลุ่มคนใกล้กับห้างใหญ่ด้วย แล้วก็กลุ่มแถวนี้ค่ะ เป็นกลุ่มคนที่ เป็นหมู่บ้านถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ตรงกับ target group ของธนพรคลินิกค่ะ แล้วก็สถานที่สะดวกสบาย ซึ่งสมัยนี้คนก็ไม่ได้อยากเข้าไปจอดรถในห้างซะอย่างเดียว ก็อยากที่จะมาแบบเป็น community mall ค่ะ ก็คือตอบโจทย์ในชีวิตยุคใหม่ของคนมากขึ้นที่นี่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกับความงามนะครับมันจะคู่กันแล้วก็นางงามนั่นเองนะครับคือ เราก็ได้สนับสนุนธนพรคลินิกนะครับได้สนับสนุนเวที Mrs. Thailand World นะครับในปี 2024 ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นที่ตอบรับดีมากๆเลยนะครับก็จริงๆแล้วก็อยากให้ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานแล้วมีลูกแล้วนะครับหันมาดูแลตัวเองนะครับที่ธนพรคลินิกนะครับ
ก็ ชื่อพี่นุ่นนะคะจิดาภา ก็ได้รับตำแหน่ง brand ambassador ของ Mrs. Thailand World แล้วก็ brand ambassador ของแบรนด์ธนพรคลินิกด้วยนะคะ รู้สึกภูมิใจมาก ได้เป็นทั้งสอง brand am เลย <laughs> ค่ะ ก็ชอบธนพรตรงที่เขาดูแลดีมากนะคะ พี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเขาเหมือนกันนะคะผู้หญิงทุกคนดูแลตัวเองค่ะ
ก็ สาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ตลอดเดือนเลยนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นในการเปิดสาขานะคะลดแบบจุใจมากๆค่ะ ก็หันมาดูแลตัวเองกันนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาได้นะคะ ก็มีน้องๆพนักงานนะคะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับตัวโปรโมชั่นค่ะ มีเรื่อง drip วิตามินที่จะทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวตัวเรากระจ่างใสด้วยในกลุ่มเลเซอร์อะไรเรามีหมดเลยค่ะ แล้วก็ในกลุ่มทรีทเมนต์นะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวนะคะ ก็มีหมดเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาใช้บริการดูนะคะ โปรโมชั่นแบบดีมากๆเลยค่ะ